สวัสดีครับแฟนๆช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็น3ประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับผมเลือกเอาเกมเวลา5ทุ่มนะครับฟุตบอลถ้วยรอบรองชนะเลิศของเดนมาร์กครับเป็นนัดที่2นะครับ มิทิแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับเวเจลครับเกมแรกมิทิแลนด์เนี่ยบุกชนะ 1-0 ครับถือว่ากุมความได้เปรียบไว้ก่อนนะครับตัวหลักๆเนี่ยจูเนียร์บรูมาโน่ครับกุสตาฟอีซักซันนะครับมีอังเดรเดรเยอร์ครับแถมยังมีตัวเก่าอย่างวักเนอร์เลิฟที่มานั่งสำรองด้วยนะครับฝั่งของเวเจลก็มีเอ็กเตอร์บาบายานครับอักตอร์มูเดรี่2แนวรุกชาวอัลเบเนียและอังเดสพอนเซ่กองหน้าทีมชาติเวเนซุเอลาเป็นตัวชูโรงนะครับเงื่อนไขวันนี้จริงๆมิทิแลนด์ขอแค่ผลเสมอก็จะเข้าชิงนะครับส่วนเวเจลเนี่ยต้องบุกชนะเท่านั้นนะครับแฮนดิแคปเปิดมามิทิแลนด์เป็นต่อแน่ครับแต่ว่าตามแฮนดิแคปต้องยิง2ลูกผมมองว่าแพงเกินไปนะครับอย่าลืมว่าเสมอก็เข้าชิงครับดังนั้นดูแล้วคู่นี้โอกาสที่จะจบด้วยผลเสมอมีสูงมากหรือเต็มที่เวเจลแพ้ประตูเดียวครับผมมองว่าสกอร์ที่เป็นไปได้ มิทิแลนด์จะเปิดบ้านชนะ 2-1 ดังนั้นคืนวันนี้คอนเฟิร์มไปที่ทีมเป็นรองอย่างเวเจลครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันจะเกิดเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้เนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยในทุกช่องทางเลยนะครับวันนี้ไปดูกันที่ฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศของสาธารณรัฐเช็กหรือว่าเช็คคัพนัดชิงนั่นเองนะครับเตะกับเวลาเที่ยงคืนตรงหน้าอันดับ4ในลีกอย่างสโลวิโก้นะครับจะเจออันดับ3สปาร์ตาปรากนะครับสโลวาโก้เนี่ยชนะ3แพ้2นะส่วนสปาร์ตาปรากชนะ3เสมอ1แพ้1จาก5เกมหลังสุดก็ฟอร์มพอกันแต่ head to head สปาร์ตาปรากเหนือกว่าชัดเจนนะครับชนะได้4แพ้สโลวาโก้ไปแค่นัดเดียวนะตัวเล่นครับเจ้าทางด้านของสโลวาโก้นะครับมีมิชาลคัตเลชนะครับมาเรกฮาฟลิกนะครับและริจิโนซิซิเลียนะครับส่วนสปาร์ตาปรากมีดาวิดฮันโคนะครับยาคุบเพเชกนะครับแล้วก็โตมัสชวานซาร่านะครับคู่นี้สปาร์ตาปรากบังคับชนะกี่ประตูก็ได้พวกเขาคว้าแชมป์แฟนๆเฮเต็มๆแต่ถ้าเสมอ เจ็บแขนหนึ่งข้างซึ่งยดำดูแล้วสถิติย้อนหลังที่เจอกันเนี่ยสปาร์ตาปรากดีกว่าชัดเจนนะครับแม้ฟอร์มหลังจะสูสีวันนี้วัดกันที่ความเด็ดขาดซึ่งดูแล้วสปาร์ตาปรากดูดีกว่านะครับสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นวันนี้สปาร์ตาปรากชนะสโลวาโก้นะครับ1-0คว้าแชมป์เช็คคัพไปเนาะเพราะนั้นวันนี้ที่เด็ดจะดำมองไปที่สปาร์ตาปรากนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับติดตามพวกเรานะครับ3ประสานกูรูยูไนเต็ดในทุกช่องทางฝากไว้ด้วยเนาะพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับที่เด็ดเจ๊ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยที่หนึ่งคู่เนี่ยเริ่มมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเกมที่2นะครับไปดูเกมที่ซานติอาโกบาร์นาเบวกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรอัลมาดริดเจ้าบ้านครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยคู่ที่เจอกันเกมล่าสุดเนี่ยเป็นซิตี้เอาชนะมาก่อนในเกมแรก4-3นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับเรอัลมาดริดชนะ 3 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดเอาชนะเอสปันยอนมา 4-0 การันตีเป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนนะครับส่วนทางแมนซิตี้เนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดมา 4-0 เหมือนกันนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้มาดริดจะไม่มีดาวิดอาลาบานะครับน่าจะเป็นโอกาสของนาโชในเกมรับครับตรงกลางโทนี่โครสและหน้าเป้าจะเป็นทางคาริมเบนเซม่าครับส่วนทางซิตี้เนี่ยข้างหลังจะเป็นทางรูเบนดิอาสครับตรงกลางเควินเดอบรอยหน้าเป้ากาเบรียลเคซุสครับก็ต้องบอกว่ามาดริดแพ้มาก่อนในเกมแรกวันนี้บังคับต้องบุกใส่ซิตี้นะฮะแล้วพวกเขาสถิติในบ้านค่อนข้างจะต้องบอกว่าแข็งปึกเลยนะฮะส่วนซิตี้เนี่ยแข็งแกร่งมากในช่วงหลังนะครับชนะมา4เกมติดๆเกมรุกยิงกระจายนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เรอัลมาดริดเนี่ยถ้าบุกทะเลอร์ทะล่าเนี่ยมีสิทธิ์โดนลงโทษจากซิตี้ได้ตลอดเวลาแต่ด้วยสถิติการเล่นในบ้านครับผมมองว่ามาดริดคงจะไม่ถึงกับไปเข้าชิงชนะเลิศหรอกนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมมองว่าจะไม่แพ้ครับคู่นี้ผมว่าผลจะจบที่ผลเสมอกัน1-1ส่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าชิงครับแล้วก็อย่าลืมกันครับอยากจะอัปเดตข้อมูลดีๆเนี่ยก็เชิญตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดมีพวกเราสามประสานคอยเปิดป้อนข้อมูลดีๆคุณจากตรงนี้ทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ